안녕 กลับมาแล้วนะคะทุกคนหลังจากห่างหายกันไปนานมากเลยเนาะก็คือฟ้าติดทำ thesis หรือว่าวิทยานิพนธ์นะคะ ก็คือตอนนี้จบปีสี่แล้วเย้แต่ว่ายังไม่เป็นทางการนะคะ วันนี้ก็อย่างที่เห็นตามปกคลิปแล้วนะคะ ว่าจะมาทำคลิปเปิด Portfolio นั่นเองก็คือใจจริงแล้วอ่ะไม่ได้อยากเปิดนะคะ เพราะว่าเขินแล้วก็อายมากแบบไม่ค่อยมั่นใจ แต่ว่ามีน้องๆอ่ะทักหลังไมค์แบบ ดี เอ็ม กันเข้ามาเยอะนะคะ ว่าแบบเออขอดูพอร์ตพี่หน่อยได้ไหมคะ แล้วก็เออขอคำแนะนำเรื่องการทำพอร์ตอะไรต่างๆเงี้ยแบบไม่มีผลงานทำยังไงดี วันนี้ก็เลยจะมาเปิด Portfolio รวมถึงให้คำแนะนำแล้วก็ trick ต่างๆนะคะ แล้วก็บอกจุดผิดพลาดในส่วนของ Portfolio ของเราเองด้วยพร้อมแล้วก็ไปดูกันเลย ก็จริงๆแล้วอะตัวเราเองอะอยากจะเปิดนานแล้ว แต่ว่าหาไฟล์อะไม่เจอทุกคน แล้วก็ตัวเล่มอะขอบอกก่อนว่า ก็คือสั่งผลิตแล้วก็ทำมาหนึ่งเล่ม ซึ่งก็อยู่ที่อาจารย์ไม่ได้คืนมาเนาะวันนี้ก็เลยเอาไฟล์ลงในมือถือเรียบร้อยแล้วนะคะ จริงๆก็อยากจะเกริ่นอีกอย่างหนึ่งว่า <laughs> จริงๆอะอายสไตล์ในงานแล้วก็แบบอายคือผลงานนั้นจริงๆยอมรับว่าคือน้อย แล้วก็สไตล์อะมันก็เป็นไปตามเทรนด์ในช่วงนั้นอะไรอย่างเงี้ย ตอนนั้นอะ sense ทาง art หรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่ได้มีมากเท่าอะไรเงี้ยค่ะ ก็เออลองดูแล้วกันเนาะเผื่อเป็นแนวทางก็เป็นกำลังใจให้น้องๆด้วย ก็อันนี้ก็จะเป็นหน้าปกนะคะ หน้าปกเนี่ยก็อยากจะแนะนำว่าจริงๆควรเป็นรูปนักเรียนหรือชุดสุภาพอะค่ะที่เห็นหน้าของเราอะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยจริงๆก็ไม่ค่อยเหมาะสมโอเคเท่าไหร่ แต่ก็คิดว่าไม่ได้มีปัญหาอะไรมากค่ะในส่วนของหน้าปกก็ควรใส่พวกชื่อหรือว่าแบบอะไรคณะหรือโครงการที่เราจะเข้าอย่างเราเนี่ยคือโครงการผู้มีทักษะพิเศษด้านนวัตกรรมสื่อสารสังคมเป็น พี แคส ในส่วนของสไตล์เนี่ยแนะนำว่าพอร์ตมันคือการแบบ represent เออความเป็นตัวเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยสไตล์อ่ะอาจจะเป็นแนวที่น้องๆชอบ แนวที่น้องถนัดหรือว่าแนวที่อยากทำเพื่อเป็นการแบบโชว์หรือนำเสนอว่าเราอ่ะสามารถทำแนวแนวนี้ได้อะไรเงี้ยค่ะ มี sense มีทักษะทางด้านแบบกราฟิกหรือการวาดหรือ art ต่างๆอะไรอย่างนี้ ก็อันนี้ของเราอ่ะจะมีอ่าเป็นรองปกด้วยนะคะนิดนึง ถัดมาก็จะเป็นในส่วนของคำนำ อันนี้ก็แล้วแต่น้องๆเนี่ยจะเขียนหรือว่าดีไซน์อะไรใส่ลงไปเนาะ ถัดมาก็จะเป็นหน้า content หรือว่าสารบัญนะคะ เพื่อที่จะแบบแยกหมวดหมู่แล้วก็ให้อาจารย์เห็นว่าในตัว portfolio ของเราเนี่ยมีเนื้อหา content หน้าหน้าไหนบ้าง ซึ่งในตอนนั้นนะที่คนแนะนำกันมาอะไรเงี้ย หลักๆมันก็จะเป็นส่วนของ part profile credential ก็คือน่าจะเป็นประวัติทางการศึกษาต่างๆอะค่ะ แล้วก็ part สามจะเป็นพวก artwork งานอากราฟิก งานภาพ งานนู่นงานนี่ผลงานของเราทั้งหมดนั่นเอง ส่วนสุดท้ายเนี่ยจะเป็น certificate หรือ activity ก็คือกิจกรรม หรือว่าพวกเกียรติบัตรเนี่ยที่เราเคยได้รับมา ก็มาเข้าในส่วนของ part แรกนะคะ ก็คืออันนี้เป็นเหมือนหน้าที่จะ บอกโปรไฟล์ของเราคล้ายๆกับเรซูเม่อะค่ะ ซึ่งอันเนี้ยขอบอกก่อนว่าจริงๆตอนนั้นน่ะยังไม่มีการออกมาพูดนะคะว่าเราไม่ควรใช้หลอดพลัง ซึ่งในช่วงนั้นน่ะเขาฮิตใช้หลอดแบบนี้มาก เราก็เลยทำแบบนี้มานะคะ เพื่อเป็นการบอกอาความสามารถว่าเราอะถนัดตรงนี้เท่าไหร่เท่าไหร่ แต่จริงๆแล้วอะเราไม่ควรใส่หลอดพลังนะคะ เพราะมันไม่สามารถบอกสเกลหรือมันแบบไม่ได้เป็นตัววัด ทุกคนไม่ได้มีมาตรวัดเดียวกันไม้บรรทัดอันเดียวกันนะคะทุกคน ก็อาจจะใส่เป็นแบบว่า R skill แบบ advanced หรือว่า skill ปานกลาง medium อะไรอย่างเงี้ยแทนเนาะ แล้วก็สิ่งที่ควรใส่ก็จะเป็นเราถนัดใช้โปรแกรมอะไร hobby พวกงานอดิเรกหรือว่าอะไรความสามารถอะไรของเราอะใส่ไปในนี้ ทักษะทางด้านภาษาต่างๆ ภาษาอังกฤษ ภาษาไทย เกาหลี ญี่ปุ่น blah blah ก็คือใส่ลงไปได้เหมือนกัน แล้วก็ในส่วนของข้อมูลก็จะเป็นก็ปกติอะค่ะทุกคน ชื่อนามสกุล ชื่อเล่น อายุวันเดือนปีเกิดอะไร blah blah แล้วก็เป็น contact ต่างๆ เช่นเบอร์โทร Facebook อีเมล อ่า ประวัติการศึกษาคร่าวๆว่าเราเรียนจบที่นี่ด้วยเกรดเท่านี้ เรียนจบที่นั่นด้วยเกรดเท่านี้ อันนี้ก็เหมือนมีแบบฟอร์มตายตัวอยู่แล้ว แล้วก็ลองไปค้นหากันดู แล้วก็ออกแบบดีไซน์กันดูนะคะ รูป เอาจริงๆป่ะเราว่าหน้าเนี้ยแม่งแปลกมากที่เราเอารูปมาไว้ข้างล่างอะ <laughs> งงป่ะจริงๆรูปควรอยู่ข้างบนหรือเปล่า เพราะว่าหน้านี้อาจจะแทรกแบบเออคติประจำใจของเราไปด้วยก็ได้อะไรอย่างนี้ ถัดมาอันนี้หน้า Family ซึ่งตอนนั้นก็ไม่รู้ว่าใส่ไปทำไมเหมือนกัน อันนี้เป็นหน้าที่ไม่ได้จำเป็นอะไรนะคะ จริงๆเอาออกไปก็ได้ เขาคงไม่อยากรู้ครอบครัวเราอะ ถัดมาก็เข้าสู่ part ที่สอง ผลการเรียนประวัติการศึกษาต่างๆนะคะ อันนี้ก็คือเราสแกนมาเนาะแล้วก็มาใส่ ถัดมาอันนี้เป็น part ที่สามใน part ของผลงานนะคะ อ่ะเดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อันนี้ก็จะเป็นผลงานของเราทั้งหมดตลอดระยะเวลาแบบเออทั้งหมดของเราอะซึ่งมีช่วงหนึ่งที่เราแบบฝึกทำ Illustrate นะคะทุกคนก็เลยแบบว่าเออเอารูปเพื่อนเนี่ยมา draft แล้วก็แบบทำให้เป็นแบบการ์ดให้ของขวัญอะไรต่างๆ ซึ่งอันเนี้ยก็เอามาใส่ได้ มีน้องๆถามว่าถ้าหนูไม่มีผลงานอะไรเลย เอาจริงๆทุกคนมีผลงานนะคะ ก็คือต่อให้เราทำเล่นๆ ไม่ได้ทำส่งประกวดหรืออะไรต่างๆ ก็สามารถเอามาใส่ได้ทั้งหมดเลยที่เรารู้สึกว่าเกี่ยวข้องกับสาขาที่เราจะเข้าอย่างมัลติอย่างเงี้ย ถ้ามีการออกแบบใช้ Illustrator ก็ดี Photoshop อะไรต่างๆ ก็ดีที่จะโชว์ทักษะทางด้านศิลปะหรือว่าการออกแบบเนี้ย สามารถใส่ได้หมดเลย ซึ่งอันนี้จะเป็นผลงานของเรานะคะ ก็จะบอกเลยว่าก็ไม่ได้ดีมากนะทุกคน ก็ไม่ได้มีแบบทางด้าน drawing อะไรมากมาย ซึ่งเราอาจจะถนัดกราฟิกมากกว่า drawing อะค่ะ อย่างที่คนเห็นเราก็ใส่แบบใส่มาหมดเลยนะ แบบอะไรที่เราวาดอะไรที่เราทำ เราวาดเล่นๆหรืออะไรทำเล่นๆนะ เพื่อให้เขาเห็นนะคะทุกคนว่าเรามีทักษะความพวกแบบการสร้างสรรค์การออกแบบมีความครีเอทีฟไหม มีแบบจินตนาการหรืออะไรต่างๆมากแค่ไหนอะไรเงี้ย แล้วก็ skill อื่นๆอย่างเช่นถ่ายรูปหรือการตัดต่ออะไรเงี้ยก็เอามาใส่ร่วมด้วยนะคะ เพราะว่าเราก็ไม่ได้เรียนแค่กราฟิกหรือต่างๆเงี้ยเรายังเรียนไปทางพวกวิดีโออะไรเงี้ยด้วยการมีแบบทักษะพวกนี้บ้างมาใส่ก็โอเค เออเราว่าเราใส่ไอ้นี่น้อยนะ พวกงานด้านกราฟิกหรือด้าน drawing น้อยมากมากจนเกินไปอะค่ะ ในวันที่สัมภาษณ์อะอาจารย์ก็ยังทักเลยว่า เออเพื่อนๆอะใส่มาเยอะมากเลยนะ อย่าง ตอนนั้นเหมือนเราแบบเป็นความเข้าใจผิดว่า ให้เลือกมาเฉพาะที่แบบ เออเราโอเคจริงๆมั่นใจอะไรเงี้ยไม่ต้องใส่มาเยอะมากๆอะไรเงี้ยก็คือเป็นความเข้าใจผิดจริงๆแล้วน้องสามารถใส่มาให้เยอะเท่าที่จะทำได้เลยนะ เพื่อให้อาจารย์อะเห็นทักษะหรือ skill ต่างๆของเรา ส่วนกิจกรรมอันนี้ก็แล้วแต่นะคะว่าจะใส่อะไรมาบ้างอย่างเราอะก็จะมีพวกแบบเกียรติบัตรว่าเราเข้าร่วมอันนี้อันนี้ใช่ไหมแล้วก็เราเคยลงสมัครสมัครคณะกรรมการนักเรียนอะไรก็เอามาลงร่วมด้วย อืม จบ thank you ประมาณนี้ คลิปสั้นว่ะ เอาจริงๆ คืออยากจะให้เห็นงานคร่าวๆนะคะ ค่ะทุกคนถัดมาก็จะเป็น tips ทิคทิคทิป <laughs> เป็นเทคนิคหรือว่าเป็นอะไรแบบที่เราอยากจะแนะนำเนาะ ก็คือข้อแรกผลงานอัดมาให้เต็มที่อย่ากัก อันนี้ก็คือมาจากประสบการณ์ส่วนตัวอย่างที่บอกไปเมื่อครู่นะคะว่าแบบเออวันที่เราสัมภาษณ์อาจารย์ทักว่าเอองานเพื่อนๆนะเขาเยอะกันมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นอะเราใส่มาให้เต็มที่เลย ต่อมาข้อที่สองนะคะ ไม่จำเป็นต้องได้รับรางวัลแค่โชว์ศักยภาพของเราหรือ sense of art อะไรอย่างนี้ ส่วนตัวเราอะเราก็มองว่าคือเรากลับมาย้อนมองมองดูพอร์ตในวันนี้นะคะ ก็รู้สึกว่าเออมันน้อยแล้วก็แบบแทบจะไม่เห็นอะไรในนั้นเลยมั้ง แต่ก็ไม่รู้นะคะว่าอาจารย์เห็นอะไร ส่วนตัวเราเราอาจจะคิดว่าเขาอาจจะเห็นว่าเราพอจะมีทักษะบ้างแบบเออก็พอจะวาดได้ฝึกกันได้ในตอนเรียน แล้วก็แบบพอจะมี sense ทางศิลปะอะไรต่างๆอยู่บ้างอะไรเงี้ยใช้โปรแกรมเป็นในระดับหนึ่งอะไรเงี้ยเราอาจจะมาคำนวณร่วมด้วยกับในตอนสอบปฏิบัติอย่างการสอบมีการวาดอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยเอาคะแนนมาถูๆกันละมั้ง ซึ่งก็อยากจะแนะนำน้องๆว่าเออใส่ผลงานมาเลยไม่ต้องกักโชว์ศักยภาพตัวเองให้เต็มที่ ถ้าไม่มีผลงานอะไรอย่างเงี้ยก็คือให้ตั้งโจทย์ขึ้นมาหนึ่งโจทย์ก็ได้ แล้วอาจจะจำแนกเป็นแบบทำวิดีโอสักตัวหนึ่งแบบ motion graphic อะไรก็ได้ หรือว่าเอาไปวาด เอาไปทำเป็นกราฟิก เอาไปทำเป็น ad โฆษณาหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองตั้งโจทย์มาดูทุกๆอย่างอ่ะมันคือผลงานของเราทั้งหมดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นงานที่ส่งประกวดอะไรอย่างงี้เนอะอืมงานระหว่างตอนเรียนมัธยมอย่างตั้งแต่มหนึ่งถึงมหกหรืออะไรเงี้ยเรามีเรียนศิลปะอยู่แล้วถูกป่ะเราก็เอามาใส่รวมด้วยได้ หรือถ้าใครได้ไปเรียน drawing เพิ่มเสริมข้างนอกนะคะ ก็คือเอาผลงานมาใส่ได้ทั้งหมดเลย ประมาณนี้คือผลงานอะน้องชอบถามกันมาเยอะเหมือนกันนะว่าหนูไม่มีผลงานไม่มีผลงานเลยค่ะพี่เราก็เลยจะแนะนำทุกครั้งว่าให้ลองตั้งโจทย์มาดูถ้ามีเวลาอะไรเงี้ยก็ลองตั้งโจทย์หรือเอาแบบวาดอะไรง่ายๆก็ได้เพื่อให้เขาเห็นทักษะหรือ skill ว่าเรามีความสามารถพอที่จะแบบเออเข้ามาฝึกเพิ่มเติมในการเรียนสี่ปีที่ เอกเอกนี้อะค่ะ เราไม่ได้เน้นโชว์ด้านการออกแบบ เราเน้นทางด้านแบบการคิดวิเคราะห์แบบการสร้างสรรค์ครีเอทีฟต่างๆอะไรเงี้ยค่ะ อะไรที่บ่งบอกทักษะด้านพวกนี้ใส่ได้หมดเลยนะ ไม่ต้องกลัวใส่มาก่อนก็ได้อะไรเงี้ย อาจารย์เขาก็จะเปิดเปิดเปิดดู เอ้าเมื่อกี้มันคือข้อที่สามอะทุกคน เออถือเป็นข้อที่สามเนาะแบบเออผลงานสร้างได้ผลงาน ทุกคนไม่ไม่ได้ไม่มีผลงานอะโอเค ประมาณนี้ ข้อที่สี่พอร์ตเปรียบเหมือนเป็นโปรไฟล์เราเหมือนที่เราพูดไปตอนต้นคลิปนะคะ เขาจะสามารถเห็นความสามารถเห็นตัวตนเห็นอะไรหลายอย่างในหน้าพอร์ตเรามันเหมือนหน้าโปรไฟล์ Facebook อะไรอย่างงี้ก็ได้อะ พอร์ตอะเราแนะนำว่าการออกแบบอะไรเงี้ยเอาที่สนใจ เอาที่ชอบ เอาที่เป็นตัวเราหรืออะไรต่างๆ อย่างพอร์ตของเราตอนเนี้ยตอนนั้นน่ะ ที่มันเป็นในลักษณะเนี้ยก็คือเพราะว่าในช่วงนั้นมันเป็นช่วงเหมือนช่วงเทรนด์แบบมินิมอลทำเรียบๆทำแบบ น้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สีที่ใช้อะเราเลือกเป็นสีของมหาวิทยาลัยก็คือสีแบบแดงเทาเนาะเทาแดงแดงเทา ก็เลยออกแบบมาในลักษณะนั้น มันอยู่ที่เราจะเอ่อนำเสนอออกมานะกำหนดธีมของงานอะไรเงี้ยพอร์ตของเราจะไปในทิศทาง ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำเว็บสีด้วยนะคะ ในช่วงที่เราเรียนอะเราก็เพิ่งได้รู้จักเหมือนกันว่าแบบเออถ้าเราไม่ได้มี sense ในการจับคู่สีเองอะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปในที่เว็บไซต์พวกนี้ได้เลย ก็คือเป็นอ่า Kuler มั้งกับ Color Adobe อะไรเงี้ยซึ่งเราอะใช้บ่อยมากๆ หรือว่าเป็น Instagram Account นี้นะคะ เพื่อที่มันจะจับคู่สีมาให้เราอะไรเงี้ยงานออกแบบเราเนี่ยก็จะดูดีขึ้น แล้วก็แบบจะจะง่ายขึ้นในการที่เราจะทำออกมาเนาะ แล้วก็มันค่อนข้างสะดวกตรงที่แบบว่าถ้าสมมุติเราอยากทำธีม Retro ในพอร์ตของเราเนี้ยเราก็พิมพ์คำว่า Retro ไปมันก็จะจัดคู่สีมาให้เลยอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะยังไม่ต้องคำนึงถึงพวก meaning หรืออะไรอย่างงี้มากก็ได้มั้ง หรือว่าถ้าเราจะนำเสนอเป็นแบบโทนสีที่เราชอบโทนสีประจำตัวของเราอะไรเงี้ย อะไรที่สื่อความเป็นตัวเองอย่างน้องๆที่จะมีอาชุดสีเงี้ยที่ชอบใช้บ่อยๆในทุกๆงานเพื่อแบบ represent ความเป็นตัวเองนะคะ ก็สามารถใช้ได้หมดเลย ก็ควรที่จะออกแบบด้วยตัวเองนะคะ ไม่แนะนำให้ใช้ template อะไรใดๆเนาะ เพราะเรามาเรียนด้านการออกแบบ เพราะฉะนั้นเนี่ย Portfolio ควรออกแบบด้วยตัวเองนะคะ ไม่ควรใช้ template นะ แล้วแต่แบบเออเราจะหาลองหา reference อะไรอย่างงี้ก็ได้ reference ไม่เท่ากับคัดลอกนะคะ ก็คือแบบเอามาเป็นแรงบันดาลใจผสมผสมกันไปก็ได้อะไรเงี้ย อย่างอาจจะดูเทรนด์ที่นิยมในช่วงปีนั้นก็ได้ เพราะว่าอาจารย์เขาคงศึกษาเทรนด์อย่างน้อยถ้าเขาเห็นเขาอาจจะคิดว่าเออเด็กคนนี้เออศึกษาเทรนด์กราฟิกเทรนด์อะไรเงี้ย อืมอ่ะอย่างเว็บไซต์ที่แนะนำในการหา reference ใช่ไหมคะ อย่างที่ทุกคนรู้จักก็จะมี Pinterest แต่ว่า เรารู้สึกว่า Pinterest เนี่ยมันเป็นแบบ งานหลายๆอย่าง มันไม่ได้แบบ เรียงตามแบบความนิยมหรือความแบบทันสมัยอะไรเงี้ย มาเรียงตามลำดับความสนใจที่เราชอบค้นหาบ่อยๆ อีกที่หนึ่งอะที่อยากจะแนะนำก็อาจจะเป็น B Behance Behance เราไม่แน่ใจนะว่าอ่านยังไงก็คือเว็บนี้นะคะ อันนี้เป็นเว็บไซต์ที่อาจจะไปดูหาแรงบันดาลใจได้หลายๆอย่างเลย ถ้าจะหา element ประกอบหรือหาภาพมาประกอบตกแต่งใน Portfolio ของเรานะคะ ก็อาจจะแนะนำเป็นเว็บ Flaticon อันนี้จะเป็นแบบพวก Vector Icon ต่างๆนะคะ หรือพวก Pixabay Freepik ก็สามารถเข้าไปโหลด ภาพฟรีเพื่อมาใช้แบบตกแต่งได้เนาะ แต่ไม่ใช่เพื่อมาใช้เป็นผลงานนะคะ ถัดมาข้อที่ห้าคือสำคัญมาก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 เลยนะ อย่าคัดลอก เทรด draft หรืออะไรต่างๆ draft ในที่นี้หมายถึง draft ผลงานคนอื่นนะคะ แต่ถ้าจะเป็นแบบ เออ draft อ่ะสมมติว่าเราอยากจะทำ รูปเพื่อนเป็นแบบเป็น art อะไรเงี้ย ก็อาจจะพอจะ draft ได้บ้าง แต่ก็ไม่แนะนำนะคะ เพราะว่า เราเรามาเรียนแบบออกแบบเรียนการสร้างสรรค์เนาะ การที่เราไปคัดลอก ซึ่งแน่นอนมันผิดลิขสิทธิ์ ผิดจรรยาบรรณ ผิดทุกอย่างอยู่แล้ว แล้วก็ไม่ดีเลยที่จะเอามาใช้นะคะ เพื่อนำมาเป็นผลงาน บางคนอาจจะคิดว่าแบบเอออาจารย์ไม่รู้หรอก แต่เดี๋ยวนี้ทุกอย่างมันเช็คได้ง่ายนะคะ แบบแค่แบบ ถ่ายภาพลงไปก็สามารถค้นหาได้มากมายแล้วว่าเราแบบเอาภาพนี้มาจากไหนอะไรเงี้ย ทางที่ดีก็ไม่ควรคัดลอกหรืออะไรต่างๆ เพื่อนำมาเป็นผลงานใน portfolio ของตัวเองนะคะ ซึ่งน้องอาจจะมองว่าไม่เป็นไร แต่ถ้าแบบระยะยาวไปอ่ะ มันอาจจะเป็นผลกับตัวเราเองอ่ะ ต่อให้เราผ่านเข้าไปได้ สุดท้ายแล้วผลงานนั้นมันไม่ได้ทำมาด้วยน้ำมือของเราอ่ะ มันก็แปลว่าแบบเออเราก็ไม่ได้อาจเราก็อาจจะเรียนไปไม่ไหวก็ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ผลงานของเรา เราไม่ได้ทำเอง เราไม่ได้มี skill พอที่จะผ่านมาตรงเนี้ย อืม แนะนำว่า อ่า ให้ ให้ทำมันมาด้วยตัวเองจะดีกว่า ที่นึกออกก็น่าจะมีเท่านี้นะคะ แล้วก็ในส่วนของหน้าโปรไฟล์ก็ลองพยายามศึกษาหาข้อมูลดูนะ อย่างที่ย้ำไปว่าไม่ควรใส่เป็นหลอดพลังนะ เดี๋ยวเราจะลองแนบ อา เรซูเม่ของเราไว้นะคะ ตึ๊ด ที่อันนี้เป็นเรซูเม่ที่เราออกแบบไปช่วงประมาณปีสามปีสี่มั้ง อืม ซึ่งมีรุ่นพี่มาแนะนำอีกทีเพื่อทำเป็นเรซูเม่ในการหางานอะไรเงี้ย ซึ่งเรารู้สึกว่ามันก็คล้ายๆกัน มันสามารถเอามา adapt หรือปรับใช้ด้วยกันได้ ซึ่งก็มีประมาณเท่านี้ค่ะทุกคน ก็ถ้าใครมีคำถามหรืออะไรนะคะ ก็สามารถทัก ดี เอ็ม มาใน Instagram ได้นะคะ หรือว่าพิมพ์คอมเมนต์ไว้ใต้คลิป ซึ่งเราตั้งใจว่าจะทำคลิป คิว แอนด์ เอ นะคะ เพื่อที่จะเป็นการตอบคำถาม เพราะว่า มีน้องๆอ่ะทักมาหลังไมค์ก็ค่อนข้างเยอะนะ เกี่ยวกับเรื่องนู้นเรื่องนี้ อย่างเช่นภาษาหรืออะไรต่างๆอ่ะ เราจะทำเป็นคลิป คิว แอนด์ เอ แยกไว้นะคะ ก็ถ้าใครมีคำถามหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรก็สามารถทิ้งไว้ใต้คอมเมนต์ หรือว่าทักมาที่ Instagram ได้เสมอเลยพร้อมที่จะตอบนะคะ เพราะว่าตอนนี้ว่างมาก ว่างมากๆแล้วก็จะมาทำคลิปให้บ่อยๆขึ้นนะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับน้องๆ แล้วก็เป็นกำลังใจนะคะ ก็คือยัง จะได้เห็นว่าขนาดพอร์ตเนี้ยก็ยังผ่านมาได้อะสู้ๆอะไรที่มันเป็นตัวเราอะไรที่มันใช่ยังไงมันก็เป็นยังไงมันก็ใช่แน่นอนแล้วเราก็จะสามารถสอบผ่านได้นะคะ สู้ๆนะคะอ๋อ ลืมบอกไปเราติดรอบสองนะคะรอบหนึ่งถ้าผลงานน้อยขนาดนี้ติดก็คือ โลกแตกแล้วอ่ะ <laughs> อาจจะเพราะรวมคะแนนหลายๆอย่างอะเนาะก็คือเป็นกำลังใจให้นะคะอย่าเพิ่งท้อถอยนะ ถ้ามีเวลาก็พยายามฝึกพยายาม ค้นหาพยายามลองพยายามทำไปเรื่อยๆนะคะ บ๊ายบาย